สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเสี่ยรางวัลที่1เจอแจ้งฆ่าคนตายลั่นเจอจัดฉากใส่ร้ายหวังเงินวันที่2 กุมภาพันธ์ 2565 ที่กองบังคับการปราบปรามหรือบกป.นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพานายประสาทแรงทองอายุ 53 ปีเข้าพบพันตำรวจตรีเอกรัฐขวัญเลิกสารวัตรสอบสวนกองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามเพื่อร้องขอความเป็นธรรมภายหลังถูกบุคคลกลุ่มหนึ่งกุเรื่องแจ้งความเท็จและร่วมกันเป็นพยานเท็จปรักปรำจนทำให้กลายเป็นผู้ต้องหาในคดีทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายพร้อมนำพยานหลักฐานต่างๆมามอบให้เพื่อยืนยันแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยนายประสาทกล่าวว่าเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 64 ตนได้รับหมายเรียกจากสถานีตำรวจภูธรสังขละจังหวัดสุรินทร์ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายเมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่บอกว่าก่อนหน้านี้มีญาติผู้ตายเขาแจ้งความว่าตนไปทำร้ายวัยรุ่นคนหนึ่งจนเสียชีวิตเหตุเกิดในพื้นที่อำเภอสังขละทั้งๆที่ตนไม่เคยรู้จักกับผู้ตายเป็นการส่วนตัวนายประสาทกล่าวต่อว่าและเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 64 ซึ่งเป็นวันเกิดเหตุตนได้เดินทางไปร่วมงานศพญาติที่หมู่บ้านพูนไซตำบลบ้านขบอำเภอสังขะจริงแต่หลังเสร็จธุระก็เดินทางกลับบ้านที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการทันทีกระทั่งมีหมายเรียกดังกล่าวจะว่าที่ถูกแจ้งความก็เนื่องจากมีบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ทราบข่าวว่าตนถูกหวยรางวัลที่1ได้เงิน6 ล้านบาทจึงกุเรื่องกลั่นแกล้งเพื่อหวังเรียกเงินแลกกับการไม่ต้องถูกดำเนินคดีด้านนายอัจฉริยะกล่าวว่าทางเรามีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอของผู้เสียชีวิตขณะกำลังรักษาตัวโดยมีอาการเพ้อว่าจะไปฆ่าวัวโดยไม่มีการกล่าวถึงว่านายประสาทเป็นผู้ทำร้ายแต่อย่างใดนอกจากนี้ผลชันสูตรของแพทย์ก็ได้ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่ามาจากปอดติดเชื้อและตับอักเสบอย่างรุนแรงอีกทั้งพยานของฝ่ายผู้แจ้งความก็ไม่น่าเชื่อถือให้การไม่ตรงกันและอีกรายก็สติไม่สมประกอบนายอัจฉริยะกล่าวต่อว่าส่วนตัวแล้วเชื่อว่าเป็นขบวนการปั้นพยานโดยมีผู้อยู่เบื้องหลังเพื่อหวังให้นายประสาทนำเงินที่ถูกรางวัลมาเยียวยาให้กับครอบครัวผู้ตายซึ่งอยากให้กองปราบปรามช่วยรับโอนคดีเพราะเกรงว่านายประสาทจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้ร้องไว้เป็นหลักฐานก่อนเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงจากนั้นจะได้เสนอเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาสั่งการต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ